สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เราก็อยู่กับช่อง Nerd Studio นะครับ เริ่มมาพวกผม วันนี้เราก็จะไปวิ่งว่าวกันนะครับ
ช่องมึงชื่อหยัง
เออ ถ้าอยากรู้ว่าช่องผมชื่ออะไรนะ ชื่อช่องผมชื่อคิมสตูดิโอนะครับ
ชื่อช่องอะไรครับ พี่เบสครับ เบส โอ้ เบสสตูดิโอ แล้วก็อีกคนหนึ่งก็การ์ตูนสตูดิโอนะครับ แล้วผมจะฝากช่องไว้ให้นะวันนี้นะ วันนี้ผมจะมาแล่นว่าวนะท่านผู้ชม แล่นว่าว
ครับผม
ผมจะไม่ใส่สนูนะ เพราะสนูผมขาดถึงมากันแล้ว
การเปิดคลิปไปเลย ไม่ได้ก๊อปเขานะฮะ
ไม่ได้ก๊อปนะ
อย่าดราม่าก็แล้วกัน
อันนี้ก็เป็นอันนี้นะ เขาเกี่ยวข้าวแล้วนะท่านผู้ชม
อันนี้ก็คือนาของพี่เองเนี่ย
บ่ได้เอาไมค์มานำเว้ย บ่ค่อยได้ยิน เอ้ย กล้องกูแปลกๆ ว่ะ
ไม่เลย เหลือคลิปว่าหาแม่ง อยากไม่ออกปากเว้ย
เอาย่องบักกระจอกถือกล้องไว้ เสริมรอกันข้าวหนึ่ง นะผู้สาวติดใจ
โอ้ เศร้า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 
แล้วกูสิเขียนชื่อช่องไว้แต่ละคนแม่งหมด
เดี๋ยวเราไปพามาดูสายน้ำแรงริ้วกันเลยฮะ
โอ้ โอ้ เจ้าก็ โอ้ย ที่มึงเป่งไว้บ่นี่
เออ
ป้าเป่งไว้แต่ตอนนั้นเนาะ แม่งยังมาบุกมาใส่อยู่
เดี๋ยวให้มันบกเด้
มันยังหาปูก็ แต่ได้นี่มึงมีหาแนวกันไว้เนาะ
กันหยัง
กูว่าน่าจะปูไปแล้วนี่ ปูไปแล้วบัดจัก แนวกันไว้เด้ เป็นแบบอันผ้าที่ฟ้าๆ เด้ อันที่เขาให้เขาอะ นั่นละ
ฝั่งนู้นก็น่าจะมีคนวิ่งว่าวอยู่นะ ผมได้ยินเสียงธนู โอเค ผมก็จะพาไปดูที่เป่งน้ำอีกที่หนึ่งกัน เดี๋ยวจะไปใจอ่อนนะ นี่ฮะ เราก็เอามาวิ่งว่าวกัน เห็นไหมฮะ แอคหน่อยครับ แอคหน่อยครับ <laughs> เสือเขียว เอ้ย บักเดนกูเสีย
ไป ไป ปอไป ปอไป โอ้
ไปฮะ เราก็จะไปที่เหยื่อวาวกัน ขอวิ่งเลยแล้วกัน โอ้ โอ้ ผมก็เป่งน้ำไปอีกที่หนึ่งฮะ ไอ้อันนี้ เฮ้ย เมื่อกี้มันมีกบ โอ้ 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 ล้ม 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 นี่ที่ตรงนี้ เราก็มาเป่งเพื่อเอาน้ำออกเพื่อไปหากระปูกัน น้ำโคตรใสอะ นี่ฮะ มันก็มีตะกอนนะฮะ กินไม่ได้นะ น้ำแบบนี้ น้ำข้างในเป็นน้ำข้าวเน่า ยังครับ โอ้
เวลาเราเล่นว่าวเสร็จนะครับ เราก็จะไปกินมาม่าต่อกันเลยครับ
ซูม ซูม ไปฮะ เดี๋ยวไอ้พาไป ไปฮะ ไป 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 ไป
ยังก็มาอยู่ดีกว่า
เว้า เว้า เว้าไปนำติล่ะ เว้านำคนดูแน่
ไม่ กูเว้าบ่เป็น
โอ้ โอ้ กูสิตก
อ่ะ มึงมาถือว่าเร็ว
บ่ บ่
มึงยังเว้าบ่ได้อ่ะ
บ่ บ่
บ่เอา กูบ่มักเว้า
อ๋อ กระจานถือถ่ายหน้ากล้วย
อ่ะ โอ้โห หน้าตาอย่างขี้โป๊เลย
โอเคนะครับ เด็กกระผมก็ขี้คัน มันก็ขี้คันเหงื่อวาวนะฮะ ดู เมื่อวานวาวตก เปื้อนเบิดเลย ไปถอย ได้ยินแต่เสียงธนูเด้ เอามือมึงบังกล้องขนาดไหน กูตบแม่งเลย
กูต้อง
เอาชูแค่หน้าก็พอแล้ว ตรงนี้ก็เป็นน้ำนะ เดี๋ยวไม่ได้เอาเสียมมา
บรรยากาศครับ ไอ้เหี้ยโคตรแดด
เออ เออ
นั่นก็คือคนวิ่งนะครับ
หนึ่ง ไอ้สัตว์ แล้วมันก็ไปวิ่งแล้ว
อย่างที่กล่องก็เป็นแนวหรือว่ากล่องว่านั้นเลย
มึงถ่ายย้อนแสงไง ไม่รู้เรื่อง
เอาแล้วครับ ว่าวกำลังขึ้นแล้วครับ
แม่งเอ้ย ดึงมาให้สักอย่างกูเลย ลมบ่มี สัตว์
ฮะ
ลมไม่มี ไป ไป ไปเอาว่าวมา
ไม่ แม่งไปเอาเอง
โอ้ บักข่วยแม่งน่ามา ขอไปคำแอบด้วยนะฮะ ขั้นสิบหายเลย งูกระปู ฮะ เอากล้องมา มึงไหนแลน
กูแลนก็ดี ไอ้เบิ่งที่ไหนเนี่ย มันยังมาเล่นว่าแม่งรอบบ่มี ไอ้น่าเพื่อนเล่นว่าว
เออ คือกัน
ข้อยก็ได้ยิน โอเค
คือกล้องก็อยากจะสั่นหน่อยนะฮะ คือใช้กล้องโทรศัพท์
ตามมา ตามมาบ่เจ้า
เอา เอา เฟืองหัด น้ำมันสิบกให้เฮาอยู่แม่นบ่ โอ้ อีกหลายมื้อ น้ำมันก็ไหลแฮงอยู่เดียว นี่ฮะ น้ำมันก็มีสีออกเหลืองส้มๆ มั้ง แล้วก็ใส ในกล้องมันอาจจะเห็นเป็นใสนะฮะ แล้วก็เป่งนะ เอาไว้จับปูจับปลานะ ไม่ก็อาจจะมีหนู เขายังเกิดอยู่เนาะ หน้าด้านว่ะ หยอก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  โอ้ ตกเลย โอ้โห
รักอีกแกน
หาว่า มันต้อง เดี๋ยวกูสิไปจีบอีห่านั่นอยู่
อ๋อ อีกคลิปใหม่
โอ้ เกิน มึงเอามาแต่ละคนหนังหนานี่ โอ้ บ่ไหว บ่ไหว
งาม งามนี่เลย อีกคลิปใหม่นะ
เอ้อ หอมมาก
ใครอยากเห็นเฟซแฟนคิมยองก็
โอ้ เกิน เกิน เกิน
ครีมแล้วไงนะ โอ้ ครีม
เกิน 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 มาฮะ ต่อนะฮะ
หน้าตาออกจะสวยนะ
โอ้ เกิน เกิน
เห็นเสื้อเขาบ่
คือมันก็เพื่อนผมมันก็พูดกวนตีนอย่างนี้แหละ มันเว้าหยอกผมอย่างนั้นแหละ คือผมโสดนะ ใครอยากเอาไปทำเป็นแฟนก็แล้วแต่นะ ไป ไป ย่างไป โอ้ ท่านผู้ชม ผมขอสต็อป เดี๋ยวผมขอตัดอันหนึ่งก่อนนะ พอดีว่ามันขัดข้องอะไรสักอย่างนะฮะ แป๊บหนึ่ง โอเค มาแล้วฮะ เอา เฮ้ย กล้องกู อย่าฟ้าวแล่นเด้อ อย่าฟ้าวแล่น โอ้ ท่านผู้ชม ผมโดนบาด กล้องไม่เห็นอีกแล้ว กล้องโคตรใกล้เลย โอ้โห เป็นรอยเลย เนี่ย เราก็พามาดูน้ำกัน ใสติ้งเลย ของจริงมันจะไม่เป็นแบบดิน มันจะไม่ขาวแบบนี้ มันจะเป็นส้มๆ ล้างมือได้ครับ ธรรมชาติฮะ สไตล์บ้านๆ บ้านๆ อยู่แล้ว โอ้ โอ้ ก็ไม่โฟกัส นู่นนะฮะ ให้กูแล่นให้อยู่อะ แล่นโลด ก็ยังว่าแล่นโลด แม่งเอ้ย เชือกบาดกูอีกล่ะ ขึ้นแล้วฮะ ขึ้นแล้ว โอ้ เชือกไม่พอ หรือเธอไม่เข้าใจ มองเห็นกันไหม โอ้ ยังไง น่าจะมองเห็น โอ้ เหี่ยแล้ว เหี่ยแล้ว พอ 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 โอ้ ว่าวหาย เอา ลมบ่มีฮะ พี่น้อง จอก ไป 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 ผมมาล้างตีน ก็สำหรับคลิปนี้ เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากแล้ว สวัสดีครับ เอ้ย เดี๋ยว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดซับสไครบ์ด้วย ก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ลงคลิปต่อๆ ไปด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ